สบายดีป้าลุงพบพอส่องน้องมอสคือเก่าลุงเอ้ย มื้อนี้แม่นมอสกำลังเข้าครัวปะลุง สิซุปหน่อไม้ปะลุงเอ้ยน้องเหยียบหาหน่อไม้เมื่อวานนี้ได้สามแหน่ง ก็เลยเผา กำลังสิซุปปะลุงเอ้ย ใส่ข้าวคั่วปะลุง ใส่ข้าวคั่วบวงครึ่งปะลุงเอ้ย สิ่งที่ขาดบ่ได้บ่เลยผงนัวบ่เลยใส่หลายใส่หลาย ใส่น้อยหนึ่งเสียบ่หลายดอกบ่รู้กันคะแนนไหน น้องเหยียบกำลังหั่นหอมลงไง ซอยแม่เฮ็ดกินข้าวเช้าบ่ลงไง
เป็นอะไรเป็นอะไร ตอบ
มื้อนี้ลมแห้งบ่ลงไงมื้อนี้ทั้งหนาวทั้งลมบ่ลุง กินข้าวแล้วว่าสิไปหาขุดกระปูบ่ลุงไง
ต้องปังดู ไม่ต้องปัง ตัวว่าได้ว่า
<coughs> ลมลมบ่ลงไอ้มื้อนี้จักเป็นอีชัง ครึ้มคือเก่าบ่ลงไง ทั้งลมทั้งหนาวลมลมเย็นๆ เฮ็ดแล้วเดี๋ยวถ้าเบิ่งบัดกินนะปะลุง เอาประตูมึง เอากินแล้วปะลุงไอ้สุกหน่อไม้กับปิ้งแหนมปะลุงไอ้พ่อมาให้พ่อ
อยากกินหน่อไม้
กินข้าว
โอ้ยกินหมูจุ๊บ
โผล่มาสักก้อนสักที ไอ้เอาเอา
สบายดีปะลุงมาปะลุงกินข้าวเช้านำกันเด้อปะลุง
ได้มึงเหยียบอ่ะ
นั่งลงก่อนดิ
อ้าวผลิตไอ้ดีมึงซะแหละ
ปิ้งแหนมปะลุงไอ้ อุ้ยบ่กินข้าวนำซ้ำ เอาอะไรไปซื้อใส่แหนมแหนมคือจางฮะ
อืมนี่นะยังดิ
นี่ ต้องตุ๊กตามือไปขาย
เดี๋ยวเอาบนเดี๋ยวเอามา
มันกัดวันนี้วิ ฮะ
เขามาส่งหน้าแบบ
เขาเจ้า หักตั้ง
ห้าก็คือกินสุดใหม่ไปลงเลยตั้งแต่ยามหน้าพวก
ที่เขาแล้วสิพา ลูกมาหากล กระปูอีกปะลูกเอ้ย มากินเที่ยงอีก
คนอะไรแม่
เนี่ยแถวนาป่ามีแตงงงาม
อืมพ่อ
ป้อนแสบอยู่หลังกล้องปะลุงเอ้ยแสบดื้อ
พ่อ หนึ่ง หนึ่ง ไปกลับมาเลย
แสบกินข้าวแล้วลายแสบแสบปะ
นี่
ฝนกระตกลุ
พ่อ
เอาเลยนั่งก่อน
อืม
กินข้าวน้ำนั่นเลย
อืม
นั่งเอา เอานั่งนะผมว่า อ๊บสวัสดีปะลุงซะก่อนสวัสดีปะลุง
อืม
เป็นใบเบิ่งย่า
สวัสดีปะลุง
อืมอืมอืม
เออหมกสุก
อันนี้
นี่ฮะ
นี่
สวัสดีปะลุงก่อน สวัสดีปะลุงเฮ้ยป่ะสวัสดีปะลุง สวัสดีปะลุง
อืมค่ะ
เอาสวัสดีปะลุงกินข้าว
เอาแม่ เอาแม่ เยี่ยมหายเจ้าเลย เอาแม่ เอาแม่เจ้านั่นพ่อ หมักม่วง
อ่ะ แสบจะบ่กินดิ
อืม
กิน กินหมกสุกเด้อ
กินหมกม่วง
เขาเขาจะยอม
อืม
อืม
นะ
เคลื่อนแม่กระตุก
อืม
โยนผ่านและบางที
ก็
ประตูตามอย่างทางบ่ ออกมา
ฝนตกลิ้นสามมื้อแหละปะลุงเลย
ตกฝนตกตลอดเนาะ
แม่นคือพ้นดีแท้ปีนี่
ย้ายยำยำหน้ากับเพิ่นบ่ดี
สัญญาณตกกะแล้วบ่มีพ้นนี่ ก็แห้งกะสิตาย
อืมกินหมกลูกผัก
หมกก็หรอ อ่ะลุย น้องมิ
อืมแซ่บ
ขอเลยพ้น
เรียบร้อย
อืมฮึ
กินกับเอ็ด กินกับเอ็ด
เฮ็ดยัง
แซ่บแซ่บ
เอ็ดไข่
เอ้า
พี่ก็ออกบ่
ดีจังเลย น้องพ้นเขาเฮ็ดไข่เลย
มันคือพ้นเนาะมันเนี่ยพ้นโลกเม็ดละ พ้น
ตามมือ
กินลูกบ่ กินเลย ตกละ อืมน้องแซ่บ ทำกินเดือด ตกก่อน
อืม อยากกินนี่หรอ กินนี่หรอ
อ่ะกิน
อันเบิร์ดของมา
ของเอื้อย
ของเฮา
มันเรื่องนั้น
ของเอื้อยด้วยมันดูพอหายเด้อ
ขอกินข้าวดอกแสบ
ดี
ดีดอก
คือมากินข้าวบ่
น้องเสียบนะ
มันมักกินหรอ
อืมอืม น้องเสียบ
เรื่อง พ้นเงาะแงะแงะแงะเลย
มันเสียง
มันตกเลยจ้ะ
พ้นลิ้นแบบอันเดือนเก้าเดือนสิบ
อืมแม่น
หากินใหม่ก่อน
เดือนเก้าเดือนสิบกับพ้นลิ้นนี่แหละ
เอาหมดคือหมดกิน
โอ้ยผมโอ้ยขอหายเรื่องคนทุก
ตัว
เดี๋ยวเอาถั่วมาเอาถั่วเอาถั่วถั่วเอาถั่วใส่อืม
เอาไว้เด้อ
อืมโอ้ยได้เนาะ อืม อืมโอ้โห
เอาไหมเดี๋ยวบอกเอาไหม ไว้
อืม
เจ้าก็อย่าบังกล้อง
อย่าบังปลาลุง
เอาไว้
น้องแสบเพิ่นบ่ธรรมดาปลาลุงเอ้ย ได้ยังไงอยากอยากละลาย
เอาไหมจะเอา
เออ
เอา
ไหมลูก
มีการบอกเอาใหม่ได้บ่ดูไง
อืม เออน้องแสบละลายแล้วน้องแสบ
เหรอ
กินแล้ว
ต้มผลเกิดบ่ทันหมู่แล้วเพิ่นก็
เรียนแล้วแม่ตอนนี้เรียนแล้ว
อืมยางฝน เยอะเยอะลง
อืมมันก็ต้องภาพมืดอยู่ มันจะลงเม็ดนะ
สิไปใส่ได้อันนี้
ไปขึ้นไปจอบคนใหญ่อะ
อืมไปลูกหลานไป อืม ไปไทย
พ่อใหญ่ของน้องเยี่ยมก็ยังเขาโรงพยาบาลปะลุงเอ้ย ว่าเป็นหนิ่วบ่ให้ลัง ใหญ่จ้ะ ว่าสิไปผัดพ้นผัดตก จะเช็ดได้ได้
ไม่ไปกับไม่ได้ไปบ่
เพิ่นก็เฒ่าแล้วอายุแปดสิบปลายแล้วปะลุงเอ้ย
แปดสิบป่ะอืม
อืม
เป็นแบบไรเลยเลย
เพิ่นเฒ่าเติบแล้ว แปดสิบปลาย
กินข้าวกินกินข้าว
เต็มยังไงยังไงอยู่ไปสิผา
กินกับข้าว
เจ็ดสิบห้า
ให้แม่กินน้ำมันต้องกินดีดอกให้แม่กินน้ำ
แกชิผาคือแบบ แกชิผาเหรอ
ให้แม่กินน้ำ
เพิ่นจิ เพิ่นจากไปอายุเพิ่น
ลูกก็กินอันนี้
เจ็ดสิบห้า
กินหมกม่วง
แม่นบ้านนี่ประมาณเจ็ดหกเจ็ดเนาะ สองปีเด้เพิ่นนั่นสิไปนะ สองปีหรือสามปีสอง
สี่
ฮะ
สี่
สี่ปีพอแห้ง
สี่ปีเลย
อืม
เจ็ดสิบแปดติสะ
อืม
บอกว่า แสบมาก็สามปี
เออ ว้าวเนาะเออ
ตามปีค่ะ
สามปี
อืม
วางมันใหญ่เสียกับแสบน้อยก็พอดี เกิดเลยไปลงเลยแสบน้อยเกิดเลยเนาะ
อืม เขาเขา
ฮอนี่น้องมัดจะขอลาไปคลิปแล้วปะลุงฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ช่องน้องมัดในเด้อปะลุงถ้าบ่คลิปหน้าปะลุง
อ่าลาเด้ อปะลุง
สบายด
สบายดีี